วันนี้ด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่แล้วกันนะครับนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยกันนะครับว่าเสียงโซโล่นี้นะครับใช้อะไรยังไงบ้างแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณปิดให้หมดก่อนนะครับ ตามสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็คือปิดไอที่ เขาเรียกว่าอะไรเอาเสียงหลักก่อนนะครับเสียงแตกหลักก่อนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ซูมนะครับซูมให้เห็นหน้าจอชัดๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงโอเคนะครับมาเริ่มจากที่แอมก่อนเลยกันครับนะแอมกับ cabinet นะครับ cabinet เนี่ยเลือกไว้เป็น09 ก็คือ Mark 112 Mark 12เนี่ยมาจากอะไรก็คือ นี่เลยครับนี่เลยครับ Mark 112 นี่พวก Mesa เลยนะครับผมก็จะมีชุดพวกนี้นะครับไว้เล่นอยู่แล้วเนาะ ผมก็จะจำลองจากของจริงเลยนะครับนะจากของจริงก็คือฟังจากของจริงก่อนแล้วก็มา adapt apply ใช้กับเจ้า MOOER GE-200 ตัวนี้นะครับลองดูนะครับนะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับนะสำหรับมือใหม่ๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ โอเคผมก็ปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ลองเลือกดูนะครับแต่เท่าที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะชอบสุดแล้วล่ะสำหรับเจ้า 6V6 ตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบว่าหนาๆนวลๆ นะครับมันจะแบบว่าหนาๆนวลๆหน่อยนะครับนะโอเค เห็นไหมครับ นะครับที่เหลือก็ลองปรับเล่นดูนะครับต่อมานะครับเสียงแตกวันนี้ใช้เป็น E650 นะ distortion นะครับ โอ้ยชอบเลยตัวนี้ใช้ได้เลยแจ๋วเลยล่ะนะครับไม่ธรรมดานะครับนะปรับเบอร์ลง volume ให้ได้ตามที่เราแบบว่าเล่น นะคุณจะปรับเสียง เสียงกลางขึ้นมาอีกก็ได้นะครับอันนี้เป็นเสียงโซโล่ นะอันนี้ขนาดเรายังไม่ได้ใส่EQ นะครับถ้าเราใส่ EQ ไปด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบว่า เห็นไหม มันก็จะยิ่งหนาๆขึ้นไปอีกนะครับนะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นEQ อะไรหรือปรับประมาณไหนยังไงเนาะสำหรับผมก็ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ วิธีการปรับเอฟเฟกต์ของผมนะครับเบื้องต้นแล้วนะครับผมจะเน้นไปที่เสียงหลักก่อนเสียงหลักก็คืออะไรสมมุติเราจะเล่นเสียงโซโล่นะครับผมก็จะอัพปิดพวก delay กับ reverb ไปก่อนเลยนะครับนะเหลือเพียงแค่หัว amp กับ cabinet นะครับแล้วก็ noise gate นะครับแล้วก็ EQ นะครับ ก่อนนะครับนะผมจะเลือกให้เสียงหลักให้เสียงหลักหมายความว่าเสียงกีตาร์นะครับก็คือเสียงแตกนี่แหละ นะครับนะจะให้มันเป็นที่เราชอบก่อนนะที่เราชอบที่เรารู้สึกโอเคกับมันก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ค่อยใส่พวก delay reverb นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือการทำงานของพวก delay reverb มันก็จะ copy เสียงหลักนั่นเองนะครับบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับนะผมก็เลยบอกให้เลยนะครับนะ ก็ copy ยังไงอ้าวก็อย่างเช่น delay เราดีดโน้ต D อันนี้ผมตั้งสายเป็น E flat นะครับนะเป็น C sharp เห็นไหมครับมันก็จะ copy เสียงหลักนั่นเองเวลาเราดีดปุ๊บ เห็นไหม การทำงานของมันเป็นแบบนี้นะครับบางที บางท่านอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับก็ขออธิบายให้ฟังกันเนาะ โอเคนะครับต่อมานะครับจริงๆแล้วมันก็จบแล้วล่ะนะครับผมปรับที่แอมที่อะไรเนี่ยปรับแค่นี้เองครับ ไม่ได้ปรับอะไรมากมายก็ลองหมุนดูนะครับ อยากจะรู้ว่า sound ตัวเองเป็นยังไงลองหมุนดูเลยเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย แล้วก็ค่อยเร่งขึ้นมานะครับ ปรับไปเร่งไป นะครับหนาสะใจ ประมาณนี้ เติมเสียงกลางเติมเบสขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับให้มันแบบว่า มันอุ้มๆหน่อยครับนะคลิปนี้ผมลืมบอกไปนะต่อทอมเมดิสันนะครับเข้า MOOER นะครับ G200 แล้วจาก G200 นี่นะครับก็ไปหน้าตู้ Marshall นี่นะครับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับอันดับแรกนะแต่กีตาร์ต้องดีก่อนด้วยนะ นะครับถึงจะปรับ EQ แบบง่ายๆแบบนี้นะกีตาร์นี่ต้องแบบว่า ต้องดีด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆเนาะ กีตาร์ดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งอยู่แล้วนะ มีแค่นี้เองอ่ะทวนอีกทีนึง amp นะครับ amp cabinet นะครับ Mark 12นะแล้วก็ noise gate และ EQ นะครับดีลง delay ก็ปรับตามความชอบนะครับนะชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นผมใช้เป็น pair แล้วก็ delay เป็น digital delay แค่นั้นเองครับนะฮะแล้วแต่ความชอบเลยตรงนี้ไม่มีกฎตายตัวเลยนะครับผมพยายาม pan กล้องให้เห็นมากที่สุดแล้วขณะนี้ผมใช้แค่นี้เลย System นะครับ Output นะครับเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับOn เปิด on กับซิมไว้นะครับแค่นั้นเองครับนะที่เหลือไม่มีอะไรนะครับแค่นั้นเองครับ อ่ะเนี่ยคือคุณก็ได้เสียงโซโล่แล้วไม่ต้องไปใส่พวก boost เบิร์ดอะไรที่มันแบบว่า ลกๆเลยนะครับนะเพราะว่าการเล่น multi effect เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่งใส่อะไรพวกนี้เยอะเนี่ยมันจะกลืนกินเนื้อเสียงของกีตาร์คุณไปจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้า EQ เนี่ยถ้าผมปรับตรงนี้จบเนี่ยผมไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเหมือนแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์ก้อนอีกอันนึงมาทับอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่นะ เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับนะอันนี้เผื่อไว้เผื่อสำหรับน้องๆหนูๆอะไรเงี้ยอยากจะลองเล่นลองใส่ดูอะไรเงี้ยแต่ว่า MOOER GE-200 ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับนะในเรื่องของการหน่วงหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ นะครับนะก็ถือว่าโอเคอะ ใช้ได้เลยล่ะแบรนด์นี้นะครับนะใครที่กำลังหาเอฟเฟกต์อยู่ก็ลองไปซื้อเล่นกันได้นะครับนะ หรือจะซื้อกับผมก็ได้หรือจะไปซื้อที่อื่นก็ได้นะครับนะหาดูมือสองในกลุ่มอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อกับผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะปรับเสียงให้แบบนี้เลยเลยกันนะครับอ่ะยังไงก็ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากร้านของJUMBOH GUITAR FIRE ไปด้วยเนาะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกีตาร์เอฟเฟกต์แล้วกันนะครับนะอย่างไงต้องฝากร้านไว้ด้วย นะครับนะเราก็จะมีการปรับอย่างนี้ให้ด้วยนะครับนะใครซื้อขายกับเราเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับเจ้า MOOER GE-200 ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะเกผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วต้องคือทุกคลิปทำมาเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะเลยแล้วกันนะครับนะมือรุ่นพี่เก่าๆแล้วนะครับก็แนะนำผมได้เลยนะครับอันนี้เพราะว่าผมทำมาเพื่อสำหรับสมาชิกที่แบบไม่เคยเล่นเลยนะครับคือมือใหม่เลยนะครับคือไม่เคยเล่นเลยประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยกันนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปนะครับอ่ะโอเคครับ